สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ซึ่งตรงกับวันที่ 12 มิถุนายน 2564 ความว่า พณท่านนายโรดริโก โรอา ดูเตเต้ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์กรุงมะนิลา ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงพระท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความสำเร็จและความรุ่งเรืองไพบูลย์ของประเทศและประชาชนชาวฟิลิปปินส์ ประเทศไทยและสาธารณรัฐฟิลิปปินส์เป็นมิตรสนิทและผู้ร่วมก่อตั้งสมาคมอาเซียนมีความสัมพันธ์ฉันมิตรต่อกันมาอย่างยาวนานและช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยความเชื่อมั่นและค่านิยมร่วมกันเสมอมา ข้าพเจ้ามั่นใจว่าความสัมพันธ์อันใกล้ชิดดังกล่าวจะเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาเพิ่มพูนความร่วมมือในกิจการทุกๆด้านเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและภูมิภาคของเราทั้งสองพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันเดียวกันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสหพันธรัฐรัสเซียในโอกาสวันชาติของสหพันธรัฐรัสเซียซึ่งตรงกับวันที่ 12 มิถุนายน 2564 ความว่าพณท่านนายวลาดิเมียร์ ปูตินประธานาธิบดีแห่งสหพันธรัฐรัสเซียกรุงมอสโก ในโอกาสวันชาติของสหพันธรัฐรัสเซียข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความสำเร็จและความวัฒนาถาวรยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวรัสเซีย ประเทศไทยตระหนักในคุณค่าของความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือที่มีมาอย่างยาวนานกับสหพันธรัฐรัสเซียความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายทั้งในระดับทวิภาคีและระดับภูมิภาคได้เจริญงอกงามเป็นที่น่ายินดียิ่งขึ้นข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่ามิตรภาพอันพิเศษนี้จะนำมาซึ่งประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนของเราทั้งสองตลอดไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วัดปทุมวนารามมอบสิ่งของและอาหารพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงห่วงใยประชาชนที่เดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคแก่โครงการกล่องอาหารปันสุขโดยวัดปทุมวนารามราชวรวิหารมูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกสนองพระดำริเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ซึ่งวัดปทุมวนารามและมูลนิธิพร้อมด้วยจิตอาสาได้ร่วมกันประกอบอาหารบรรจุกล่องอาหารปันสุขและกล่องขนมปันสุขมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในวันนี้ได้มอบกล่องอาหารปันสุขให้แก่บุคลากรทางการแพทย์พนักงานเจ้าหน้าที่อาสาปฏิบัติงานหน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนและนำไปมอบให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนแฟลตวชิรธรรมสาธิตซอย 5 เขตพระโขนงรวม 320 ชุด พร้อมกันนี้ได้มอบถุงยังชีพให้กับประชาชนชุมชนเขตพระโขนงอีก 100 ชุด สำหรับกล่องขนมปันสุขนำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยจำนวน 100 กล่อง มีกรรมการวัดและเจ้าหน้าที่มูลนิธิรวมถึงเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตพระโขนงเป็นผู้ดำเนินการส่งมอบกล่องอาหารและถุงยังชีพให้ถึงมือผู้รับตามมาตรการการป้องกันโรคและรักษาระยะห่าง จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ